ลุงช่างไม้ ฉันขอดูไม้ในร้านหน่อยนะ จะรับไปขายนะ เอาเลยเอาเลย ตามสบายเลยพ่อหนุ่ม ถูกใจอันไหนก็หยิบออกมาได้เลย เอ๊ะไอ้ยุงตัวนี้นี่ น่ารำคาญจริง บินวนเวียนอยู่ได้ ไป ไป อะ ไอ้หนูลูกพ่อ ยุงมันกัดหัวพ่อเจ็บจี๊ดเลย เอ็งมาฆ่ายุงให้พ่อที
ได้จ้ะพ่อ พ่ออยู่นิ่งๆนะ ฉันจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ น้อย ไอ้ยุงนี่ เอ็งเป็นใคร บังอาจมากัดหัวพ่อข้าได้ ข้าก็รักพ่อของข้านะเว้ย พ่ออยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆเลย ฉันจะจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละ ฮะ พ่อ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันจะฆ่ายุง พ่อฟื้นขึ้นมา พ่อฟื้นขึ้นมา เวรกรรมจริงๆ โบราณว่าไว้ ว่ามีศัตรูฉลาดดีกว่ามีมิตรโง่ มันเป็นอย่างนี้เอง ใครเขาให้เอาขวานไปฆ่ายุงกันเล่า เจ้าเด็กนี่